นี่ครับสำหรับแก้วน้ำแข็งหรือแก้วกาแฟเราครับ ซื้อมาทานหมดแล้วนะครับอย่าเพิ่งทิ้งแก้วของเขานะครับ เพราะว่านำมาใช้ประโยชน์ประจำวันได้นะครับ โดยเฉพาะร้านขายข้าวนะครับข้าวแกงหรือร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็สามารถนำแก้วนี้ ไปทำประโยชน์ได้ครับ ก็คือเรานำออกมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก็เช็ดให้แห้ง จากนั้นนำสิ่งนี้ครับ เป็นกระดาษทิชชู่ของเราครับ ลงไปข้างในนะครับ ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการครอบฝาลงไปนะครับครอบไปนะครับ เวลาเราจะใช้งานทิชชู่เราครับ ก็ดึงขึ้นมานะครับ นี่ แล้วก็ทำการดึงมาเช็ดไม้เช็ดมือได้นะครับนี่ครับ ก็สะดวกสบาย ง่ายๆนะครับ ก็ดีกว่าเราเอาไปทิ้งเป็นขยะ ก็นำมาดัดแปลงเพื่อใช้ประโยชน์ได้ง่ายๆ แล้วก็ใช้ได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ